เฮ้ย ดึกแล้วมาเรียนคำด่าภาษาจีนกันดีกว่าเผื่อใครแบบนินทาเรานะเว้ย ไม่ว่าชาติไหนภาษาไหนเนี่ยมันชอบนินทาคนเวลาแบบเฮ้ย เราอยู่ในสังอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเฮ้ยเราอยากจะแบบ ไม่อยากพูดให้อีกคนที่เราไม่รู้จักหรือคนที่เรารู้จักก็ตามอ่ะมันรู้เรื่องอะไรอย่างงี้หรือแอบนินทาคนในที่ทำงาน มันมีมันเม อ่ะอย่างเช่นนะคะเก๋าฉุย เก้าแปลว่าหมาใช่ไหมฉุยแปลว่าปากเก๋าฉุยก็คือปากหมาจ้า เขาบอกเชาฉุยเชาฉุยก็คือไอ้พวกปากเหม็นปากเสียปากแบบบอลทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ย ไบซี่ มีใครมาบอกเธอว่าไบซี่นี่แปลว่า อีนางนี้น่าเกลียดอ่ะอะไรอย่างเงี้ย อืมนางชะนีอย่างงี้น่าเกลียด จอแปะจอแปะแปลว่าอะไรกวนตีนค่ะอย่างเช่นแบบว่าอีนางเนี่ยนะแบบตั้งใจกวนตีนแบบหรือถ้อยหรือถ้อย อีจงไออีจงไอไอจอแปะ เออก็บอกว่าบอกสิมึงสิดูดูมันสิดูมันสิ ตั้งใจจะกวนตีนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็อะไรกัน บอกแปะบอกบอกคาสิเฮ้ยด่าพ่อแม่เลยค่ะบอกว่าไม่มีพ่อแม่สั่งสอน ไม่ได้วะแล้วก็อะไรอ่ะตำใบ บอกมึงโง่แล้วมึงโง่แล้วอย่ามาตำใบเดี๋ยวปะอะไรอย่างเงี้ย เอออ่ะมันด่าด่าให้กูวะตำใบเออใช่มันด่ามึงโง่นั่นแหละเออ อะไรวะโอจีคำนี้คำว่าจีนี่ต้องรู้ไว้เลยนะเว้ยจีนี่แปลว่าจีมิ จีมิจีมิในภาษาไทยเนี่ยแหละโอจีโอแปลว่าดำก็ผสมเอาเองแล้วกันโอจีแปลว่าอะไร เนาะอีดำอีดำ ไอ้จุดๆๆนั่นแหละ เออ ก่วยคา ก่วยคาแปลว่าโอ้บางทีคำนี้ไม่กล้าอยากพูดนะไปว่าว่าก่วยคาแบบบางทีโอ้คุณเดินขากระเพกหน่อย หรือขาพิการอะไรพวกอย่างเงี้ยเออเรียกก่วยคาได้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ซีปังโต้อีนี้ก็ เหมือนกันซีปังโต้เนี่ยอะไรที่ คือเหมือน ร่างกายคนน่ะมันจะเป็นแบบโค้งโค้งมนมนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นอะไรที่ซีปังอ่ะมันจะหมายถึงโง่ละอย่างเช่นซีปังโต้ก็แบบอีนี่ท้องสี่เหลี่ยมไม่ใช่ท้องแปลว่าท้องมันสี่เหลี่ยมนะแปลว่าแม่งแบบมึงนี่โง่หรือแบบบางคนด่าซีปังเท้าหัวใครสี่เหลี่ยมใช่ไหมหัวเราก็ต้องกลมมนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมว่าด่าซีปังเท้าว่ามึงมึงนี่โง่แหละโง่แหละอะไรอย่างเงี้ย เออจำไว้ถ้าใครใครมาว่าจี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 ทั้งหลายเนี่ยแปลว่าจีมิจำไว้เลยนะเว้ยจีนี่ไม่ได้เลยนะ โอเค เท่านี้แหละเดี๋ยวค่ะคลิปหน้ามีคำมาใหม่อีกโอเคจุ๊บจุ๊บ